เซเว่นอีกแล้วจ้า เซเว่นที่แบบว่าการบริการแบบกระแทกกระแทกนิดนึง <laughs> แบบปึ้งปึ้งปังปัง
ถ่ายดิ
โอ้ยอีกแหละ แม่ดุไปวันนี้ยังไม่เข็ดอีกเนี่ย แม่ดุไปแล้วไม่เข็ดลูก ป้าป้าเฮลแม่ไปตอนนี้เอ้าแม่เหมือนเห็น หมาป้าป้า Did you see อันนั้น เออ the black dog เออ ฉันเห็นหมาดำมา แม่เห็นหมาดำเรียกเห็นไหมตะกี้นี่ อยู่หน้าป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 ้า careful เด้อ ป้าป้า เออ แม่เห็นเหมือนหมาดำ I saw like a black dog ป้าป้า in front of you when I come like this ก็ gone แล้วอะตรงนี้ก็คือสวนรักนั่นเอง มีไฟเจ็ดสี โอเค สีนั่นสีนี่ที่ได้ยินเมื่อกี้นี่ก็คือ คนเขาคุยกันแถวนั้น แต่เราก็มาซื้อไปหมด600กว่าบาท เซเว่นที่ปึ้ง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 ปังปังเก๊ะเก๊ะเคาะเงินทอน ตึ้งตึ้งตั้งตั้งตลอด ก็คืออาจจะเป็นเขา signature ของเขาก็ได้ โอเค ประมาณนี้ เมื่อวานนี้ก็ไปเซเว่นที่พัทยาหนึ่งอะตรงทางด้าน boutique hotel อะนะ ตรงซอย Walking Street แล้วทะลุไปอะเนาะก็แบบด้านขวานะไม่ใช่ในซอยนั้นนะก็แบบว่า แบบทำหน้าทำทางทำท่าทำทางใส่เราก็แบบ เราก็คนมีวุฒิภาวะเนาะก็เราก็แบบว่า ก็ดูกิริยามารยาทนะเขาก็แบบกิริยามารยาทแบบตะชังนะนี่ใส่เราก็แบบ ดูดูเขาไป โอเคแบบ คนเรามันมีการศึกษาแล้วอะจบมาจากเมืองนอกเนาะฉันอะหมายถึงฉันนะก็แบบเราก็มีวุฒิภาวะเนาะเออประมาณนี้นะคือแค่เล่าให้ฟัง <laughs> อุ้ย เดินมาทางด้านนี้แหละเออประมาณนี้แหละเรื่องเล่า